นะคะน้องพราวพรปวีศรีวงเนียมค่ะ เชิญน้องพราวได้เลยและขอแจ้งให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้ทราบกันนะคะว่าตอนนี้ค่ะหมดเวลาในการโหวตนะคะทางเพจ Facebook แล้วนะคะเชิญน้องพราวค่ะ
Teenage ลำปาง สองพันยี่สิบสาม วัยรุ่นยุคใหม่ไม่ไร้สาระ ภายใต้คอนเซปต์ Smart S Skill ทักษะ M Moral ศีลธรรม A Attitude ทัศนคติ R Relationships ความสัมพันธ์ และ T Talent ความสามารถพิเศษค่ะ วันนี้นะคะน้องพราวจะมานำเสนอโครงการสารถีรถม้าเยาวชนรุ่นใหม่ค่ะ ย้อนไปในอดีตนะคะ รถม้าเข้ามาในประเทศไทยครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่สี่ค่ะ ต่อมาเมื่อสมัยรัชกาลที่ห้านะคะ ทรงสั่งรถม้าเข้ามาเป็นจำนวนมากเพื่อใช้เป็นรถหลวงค่ะ กระทั่งรถยนต์เริ่มเข้ามามีบทบาท รถม้าจึงได้กระจายตัวออกจากกรุงเทพค่ะ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ได้มีการวางรางรถไฟขึ้นมาจนถึงจังหวัดลำปาง ทำให้รถม้าเนี่ยมีบทบาทในการขนส่งผู้โดยสารจากสถานีรถไฟจังหวัดลำปางเข้าสู่ตัวเมืองลำปางค่ะ โดยอาชีพหนึ่งที่เกิดขึ้นได้เพราะรถม้านะคะ ก็คือสารถีหรือคนขับรถม้านั่นเองค่ะ นายกสมาคมกล่าวว่าสารถีเป็นคนจังหวัดลำปาง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเขาจะมีความผูกพันและรู้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยว และสามารถบรรยายได้อย่างคร่าวๆค่ะ ในปัจจุบันนะคะมีรถม้าทั้งสิ้น เก้าสิบเก้า คัน แต่มีสารถีประมาณ ห้าสิบ กว่าคนค่ะ โดยอ้างอิงจากสมาคมรถม้าค่ะ จากการสัมภาษณ์อาจารย์บัมนะคะ ซึ่งอดีตเนี่ยเป็นอาจารย์วิไลเทคนิคลำปางนะคะ ท่านได้ลาออกมาสืบสานอาชีพการขับรถม้าจากคุณพ่อที่มีอายุมากแล้วค่ะ อาจารย์บัมนะคะมีใจรักเป็นสารถีรถม้ารายได้หลัก และก็เป็นมัคคุเทศก์ด้วยค่ะ อาจารย์บัมนะคะกล่าวว่าในตอนนี้นะคะแทบจะไม่มีลูกหลานของสารถีคนไหนเลย ที่ต้องการสืบทอดอาชีพการขับรถม้าต่อไปค่ะ หนูก็กลัวว่าวันหนึ่งอาชีพการขับรถม้าจะสูญหายไปนะคะ วันนี้น้องพราวได้ทำโครงการเกี่ยวกับการอนุรักษ์รถม้า โดยอยากให้ทางราชการหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยส่งเสริมอาชีพการขับรถม้าอย่างแท้จริงค่ะ โดยอยากให้ทางหน่วยงานนะคะ จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้อบรมทำกิจกรรม เกี่ยวกับเรื่องม้าและรถม้าค่ะ โดยเริ่มตั้งแต่การดูแลเอาใจใส่ การอาบน้ำการให้อาหารม้านะคะ
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีค่ะ
การดูว่าม้าเนี่ยชอบอะไร ไม่ชอบอะไรป่วยเป็นอย่างไรและต้องรักษาอย่างไรค่ะ ในคนที่เข้าอบรมนะคะ รุ่นละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพัน คน หนูคิดว่าน่าจะมีเยาวชนรุ่นใหม่ รุ่นละ สองถึงสาม คน ที่ชอบและสนใจในอาชีพการขับรถม้าและสืบสานต่อไปค่ะ So my project today is to create the learning space about horse and horse carriage. I hope horse carriage won't disappear from Lampang and will stay alive in our hometown forever. หนูหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่ารถม้าและคนขับรถม้าจะไม่สูญหายไปจากลำปาง
สิบวินาทีสุดท้ายค่ะ
จะยังคงอยู่คู่เมืองลำปางตลอดไป ดั่งคำขวัญที่ว่าถ่านหินลือชา รถม้าลือลั่นค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คือแนวคิดของน้องพราวนะคะ หมายเลขแปดค่ะ